มาดูรังนี้อีกรังนึงครับ วันก่อนมดขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเข้าหรือยังครับโห เข้าครับผม ตัวเยอะด้วยครับ เท่าที่เห็นก็จะมีตัวผู้เยอะ สวัสดีครับ เดี๋ยว มันเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับ มันเหลืออยู่รังครับว่าไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะรังนี้ แต่เมื่อกี้เห็นตัวแวบๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเข้าหรือเปล่านะครับ วันก่อนที่ลงไปอาจจะจำกันได้นะครับ ว่าผึ้งนั้นยังไม่เข้าครับ โอ้ มาแล้วครับ เนี่ยมาอยู่แล้วนะครับ มาอยู่แล้วครับผม แต่เห็นมดแดงก็ เยอะพอสมควรอยู่นะครับ เนี่ย จ้องที่จะขึ้นนะครับ เนี่ย มดแดงนะครับ แล้วก็ผึ้งนะ เผชิญหน้ากันเลยครับ ผมต้องไล่มดแดงช่วยนะครับ ช่วยผึ้งนะฮะ ไม่รู้ว่าขึ้นมาได้ไงนะครับ กำลังพลถือว่าเยอะพอสมควรครับผมรังนี้นะครับ ไม่รู้ว่า มดแดงลง มาได้ไงนะ แปลกมาก เดี๋ยวต้องเอา น้ำมันเครื่องนะครับมา ใส่อีกทีครับดูสึกว่ามันจะแห้งนะครับ แต่ผมได้ชุบไว้ตรงผ้านี้แล้วนะครับ ก็ยังไม่อยู่นะครับ มันแห้งครับผม น้ำมันเครื่อง มันขึ้นมาได้ไง ก็ไม่มีที่ต่อนะครับ น้องใหม่ครับผมรังนี้นะครับ สมาชิกที่เลี้ยงผึ้งนะครับ หลายคนนะครับก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผึ้งนี่ เข้ากันเยอะเหลือเกินครับผมช่วงแยกรังนะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่า จะ ยังไงนะครับเนี่ยมดแดงมาเต็มเลยเนี่ย ผมต้องไปเอา น้ำมันนะครับ มา ใส่นะครับ ดีนะครับที่มาทันนะครับ ถือว่า เพียบเลยครับมดแดงล้อมนะครับ โอเคครับผมสำหรับท่านใดที่ สนใจเลี้ยงผึ้งก็สอบถามเข้ามาได้ครับผมทางช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับ ยินดีให้ความรู้ครับผม ให้คำแนะนำครับไม่ได้เก่งครับ แต่ก็ สามารถแนะนำให้ผึ้งนั้น เข้ามาอยู่ในรังได้นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับอีกหนึ่งรังนะครับผมรังนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมว่าจะเข้าหรือเปล่าเท่าที่เห็นนะครับ ด้วยตาเปล่า เห็นอะไรดำๆตรง ปากรูนะ แต่ไม่รู้ว่ามีผึ้งอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆพร้อมกันครับผม ว้าวมาแล้วครับผมมาแล้วครับ ตัวเล็กนะครับผึ้งตัวเล็กครับผม สมาชิกใหม่นะครับ อีกหนึ่งรังครับผมรังนี้ เนี่ย ดูนะครับ สมาชิกใหม่ครับผม ยินดีต้อนรับครับผม รังเพิ่งจะเข้าน่าจะไม่นานนะผมรังนี้ ผมมาเมื่อวันที่ 24 กุมภานะครับอันนี้วันที่17ครับผม มีนานะครับ ที่วันก่อนยังไม่เข้านะครับ วันก่อนผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับว่าเข้ากี่รังนะครับ4รังครับแต่อันนี้ รอบนี้มานะครับเข้าเพิ่มอีก2ครับผม ถือว่า แฮปปี้ครับผม ถือว่า โชคดีไปนะครับกลับคืนมานะครับ เดี๋ยวไปดูรังอื่นกันต่อครับผมรอบนี้นะ อันนี้รังที่2ครับผม มาดูรังนี้อีกรังนึงครับ วันก่อนมดขึ้นนะครับไม่รู้ว่าเข้าหรือยังครับโห เข้าครับผมตัวเยอะด้วยครับ เท่าที่เห็นก็จะมีตัวผู้เยอะมากครับผมนะครับ เนี่ย ตัวผู้นะครับเยอะครับผม รังที่3ครับผมอันนี้น่าจะกำลังจะแยกรังเพิ่มนะครับ น่าจะสร้างหลอดนางพญาหลอดใหม่นี่น่าจะแก่แล้วนะครับแล้วก็ สร้างประชากรตัวผู้นะครับดูนะครับ ประชากรตัวผู้ครับผม เนี่ย มารอบนี้ได้มาเห็น3รังครับผม3รังนะ ไม่รู้ว่าจะยังมีอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆครับผม รังนี้น่าจะ เดี๋ยวน่าจะแยกรังใหม่นะครับดูแล้วเพราะว่าผึ้งตัวผู้เยอะ มากครับผมนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูรังอื่นกันต่อครับ อันนี้รังเก่านะครับรังรอบที่แล้วนะครับที่ได้ แนะนำไปนะครับน่าจะแยกรังไป บ้างแล้วครับผมเพราะว่าดูถ้าประชากรไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับที่บินเข้าบินออกนะครับต้องเยอะอีกทีช่วงที่มันทำ น้ำผึ้งนะครับ ตอนนี้น่าจะกำลังสร้างตัวอ่อนครับผม หมากก็ร่วงเต็มเลยครับดู หมากเยอะมากครับผม โอเคดู รังใหม่ๆกันต่อครับผม อันนี้เป็นอาณาบริเวณบ้านนะครับ สวัสดีครับสรุปว่าย้ายรอบนี้นะครับที่กลับมานะครับย้ายเข้ามาอยู่ใหม่3รังครับผม นะครับ อันนี้เป็นรังเก่านะครับ ของรอบที่แล้วครับผมตัวออกมาอยู่ ด้านนอกเต็มเลยครับไม่ น่าจะด้านในน่าจะเยอะครับผม อัดแน่นฮะหรือว่ากำลังเตรียมตัวที่จะขยายพันธุ์นะครับ เพราะว่าผึ้งตัวผู้ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ โอเคครับผม สำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆการเลี้ยงผึ้งนะก็ สอบถามเข้าได้ครับผมเข้ามาได้นะครับทางช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะครับการเยี่ยมชมผึ้งนะครับ ดูน้องใหม่นะครับว่าเข้ากี่รังนะครับปรากฏว่า3ครับผม นะครับ ตอนนี้ก็10กว่ารังครับผมล่อไว้ไม่เยอะนะฮะในสวนนะ เดี๋ยวจับไม่ทันครับผมน้ำผึ้ง เดือน5นะครับก็ ขายยากช่วงนี้นะเพราะว่าบาง เจ้าบางนี่ก็ผสม น้ำตาลนะครับ ก็ เป็นการทำมาหากินที่ เอาเปรียบคนที่เขา ขายน้ำผึ้งแท้นะครับ คนซื้อก็ลำบากต่อการตัดสินใจครับผมถ้าไม่สนิทก็จะไม่เชื่อใจนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ